สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรัก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของชาวราศีกุม หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ซึ่งคำทำนายจะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะ คำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะ ไพ่ภาพรวมพี่ไพ่มาเป็นจูโน่นะคะ จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์คู่ครองคนรัก หุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ในด้านการงานจูโน่จะให้เราพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร การแบ่งปันและความไว้เนื้อเชื่อใจกับ partnership ของเรานะคะ ไพ่หลักการงานนะคะ พี่ไพ่มาเป็น Death นะ ซึ่งมันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องมาดูไพ่แวดล้อมเพิ่มเติมนะ นอกจากนี้มันจะหมายถึงการสิ้นสุดของอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เช่น เริ่มโครงการใหม่งานใหม่ ในที่นี้เนี่ยภาพรวมของเขาได้เป็น partnership ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการยุติการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันก็ได้ หรือไม่ถ้าตีความตามความหมายของภพเรือนเนี่ย Death เขาจะมีราศีพิจิกเป็นราศีประจำไพ่นะคะ เป็นเรือนที่สิบจากราศีกุม ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะ ใบแรกนะคะ Lovers ก็เป็นไพ่ของหุ้นส่วนได้เช่นเดียวกันนะ อาจหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของหุ้นส่วน ถ้าซอฟต์หน่อยก็อาจจะหมายถึงหมดวาระของพันธสัญญาหุ้นส่วนทางธุรกิจ ถ้าสถานการณ์รุนแรงหน่อยก็อาจจะเป็นการถอนหุ้น หุ้นส่วนแตกกระจายออกไปนะคะ นอกจากนี้เนี่ย Lovers เป็นไพ่ของการสื่อสาร เจรจา แล้วก็การตัดสินใจ ซึ่งอาจเป็นการตัดสินใจที่ต้องเลือกระหว่างอารมณ์ความชอบและเหตุผลและความเหมาะสม อาจเป็นเหตุผลอะไรบางอย่างที่ถอนตัวออกไป ทั้งๆที่ใจอาจอยากจะทำงานต่อก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเราหรือหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ที่ถอนตัวออกไปนะ Ten of Cups สิบถ้วย เหตุผลในการถอนตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่ต้องดูแลรับผิดชอบนะคะ หรือไม่ก็ไปเจองานที่ชอบมากกว่าถูกจริตมากกว่าก็เป็นไปได้ King of Cups ราชาถ้วย ไพ่ถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณด้วย คิดว่าเราน่าจะตัดสินใจตามความรู้สึก แล้วก็สัญชาตญาณเป็นหลักนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะดีกับตัวเรา แล้วไพ่ราชาถ้วยก็บ่งบอกว่าคุณมีวุฒิภาวะมากพอ ที่จะเลือกตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นตัวแทนของหุ้นส่วนที่มีลักษณะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เป็นเพื่อนที่แสนดีของคุณด้วยนะคะ Three of Pentacles สามเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่มีทักษะความสามารถหรือความถนัดเฉพาะทาง แล้วก็มีความทะเยอทะยานในสายอาชีพนะคะ บางคนอาจเป็นลักษณะ ไปรวมหุ้นกับคนอื่น พอถึงเวลาสุกงอมแล้วเนี่ย เราเป็นคนที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของลูกค้าแล้วเนี่ย เราอาจจะตัดสินใจถอนตัวออกมาทำเองก็ได้นะ Two of Pentacles สองเหรียญ หมายถึงการตัดสินใจได้เหมือนกันนะคะ คุณอาจคิดเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวคุณเอง บางครั้ง บางกรณีอาจจะเป็นการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นนายตัวเองก็ได้นะ Death ขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ตามที่อ่านมานะคะ Magician เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ด้วยความพร้อมนะคะ ทั้งในแง่ของความรู้ความสามารถประสบการณ์เวลาและการเงิน ดูคุณมี passion แรงกล้ามากๆในการที่จะสานฝันให้เป็นจริงนะ Eight of Pentacles แปดเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานด้วยการใช้มือ เห็นภาพ Death ใน deck นี้นะคะ เขาจะวาดหัวกะโหลกได้ได้แบบ colorful มาก อาจเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่ถนัดงานศิลปะงานฝีมือต่างๆ แล้วจากเดิมที่มันเคยเป็นแค่งานอดิเรกของคุณเนี่ย มันกลับสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะ ก็เริ่มที่จะทำให้มันจริงจังมากขึ้น แล้วดูคุณจะมีความตั้งใจใส่ใจทำมันทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนด้วยตัวคุณเองนะคะ สรุปการงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้พลังงานมันเด่นสำหรับคนที่ต้องการไปเริ่มต้นสร้างกิจการของตัวเองนะคะ บางคนอาจมีหุ้นส่วนกับเพื่อนสนิทอยู่ พอถึงเวลาสุกงอมอยากออกมาทำเอง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวกับตนเองเนี่ย บางคนทำงานประจำอยู่ แต่ก็มีฝีมือมีความสามารถพิเศษ ด้านศิลปะ หรืออะไรก็ได้ที่ใช้ทักษะที่ติดตัวมาแต่เด็กนะคะ จากเดิมที่เคยเป็นอาชีพเสริมเนี่ยพอถึงเวลาที่มันทำรายได้ให้เราได้มากมายเนี่ยคุณก็อาจจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วทุ่มเวลาแรงกายแรงใจให้กับมันเต็มที่เลยนะ แล้วก็สร้างเป็นธุรกิจของตัวเอง สร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะ พี่ไพ่มาเป็น Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ของโชคลาภแล้วก็สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน สถานะการเงินจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ Seven of Swords เจ็ดดาบ คุณมีแผนการที่จะสร้างรายได้บางอย่าง บางครั้งเนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงคนที่กำลังเตรียมตัวลาออกจากงานประจำก็ได้นะ เพราะคุณมีรายได้เสริม บางคนมีธุรกิจส่วนตัวที่อาจจะหมายถึงมีทั้งธุรกิจหลักแล้วก็ธุรกิจรองด้วยนะคะ The Emperor ชัดเจนแล้วว่าเราออกมาเป็นนายตัวเองมาสร้างอาณาจักรของตัวเองนะคะ ในรูปเนี่ยจะเป็นรูปซุนหงอคงนะคะ เขาจะมีบริวารของเขาเอง คุณจะสามารถสร้างกิจการของคุณแล้วก็บริหารจัดการการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีนะ Page of Pentacles จุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตนะ เริ่มก่อร่างสร้างตัว หรือหมายถึงช่วงของการหารายได้ใหม่ๆ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะคะ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ บางคนที่เริ่มทำธุรกิจอาจมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีการเงินก็ได้ หรือความรู้ด้านบริหารจัดการธุรกิจก็ได้นะคะ หรือไม่คุณอาจจะได้ลูกค้าที่มีกำลังซื้อเข้ามาก็ได้ บางคนอาจมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อที่ดินก็ได้นะคะ เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเขามีพลังงานของที่ดินด้วยนะ Five Cups ห้าถ้วย ห้าถ้วยในเซนส์นี้เนี่ยจะขออ่านไปในทาง positive นะคะ กับการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงด้านการงานของเราเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกอะไรอาวรณ์ที่ทำงานเก่า หุ้นส่วนเก่าที่เราทำงานด้วย เราอาจจำเป็นต้องจากเขาไปเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่นะ Four of Cups สี่ถ้วย มันมีความเศร้าใจแหละใบนี้นะ หรือไม่คุณก็อาจจะฟุ้งซ่านเรื่องการหาเงิน นอกจากนี้เนี่ยพี่ไพ่อาจจะแนะนำว่าเราอย่าไปเปรียบเทียบฐานะการเงินหรือความสำเร็จกับใครนะคะ ให้เรามองโอกาสที่เรามีอยู่ณตอนนี้และทำมันให้ดีที่สุดนะ Three of Cups สามถ้วยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ คุณมีศักยภาพที่จะทำให้ธุรกิจของคุณขยับขยายเติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะ Queen of Cups ราชินีถ้วย เป็นความสำเร็จครั้งใหญ่เลยนะคะ คุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินอย่างมากเลยนะ สรุปการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้เนี่ย พลังงานเด่นไปที่คนที่ลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้ลูกค้าที่มีกำลังซื้อ มีช่องทางทำเงินใหม่ๆ เตรียมตัวฉลองความสำเร็จได้เลยนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เสริมนะคะ คุณจะหารายได้เสริมได้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ต้องเปรียบเทียบความสำเร็จกับใครนะคะ คุณแค่ทำของคุณให้ดี คุณก็จะพบว่าสิ่งที่คุณทำมันกำลังเติบโตและสร้างความมั่นคงให้คุณได้อย่างแน่นอนนะ ต่อไปเราจะมาดูไพ่ความรักของชาวราศีกุมกันนะ ใบหลักได้ Judgment นะคะ คือการ reunion การกลับมาคืนดีกันของคนรักเก่าก็ได้นะ การได้รับโอกาสครั้งที่สองนั่นเอง หากเป็นคนโสดก็เป็นไปได้ว่ามีใครบางคนมาตกหลุมรักคุณ เพราะว่าหลงใหลในความเป็นผู้นำหรือความแกร่งของคุณนั่นเอง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ได้ไพ่ใบนี้มันอาจจะดูซีเรียสสักหน่อยนะคะ มันจะหมายถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ บางคู่อาจเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความสุขหรือมีปัญหาอยู่ ถ้าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะต้องดูว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดให้ครบก่อนแล้วก็อ่านสรุปทีเดียวนะคะ Eight of Cups หนึ่งถ้วย Nine of Cups เก้าถ้วย Ten of Cups สิบถ้วย The Tower Five of Cups ห้าถ้วย Nine of Pentacles เก้าเหรียญ Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Nine of Wands เก้าไม้นะคะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะ ไพ่ที่เด่นมากก็คือหนึ่งถ้วยแล้วก็ Tower นะคะ Tower สำหรับคนโสดแล้วเนี่ยเป็นความหมายที่เด่นมากนะ คุณอาจจะเจอรักแรกพบ แล้วก็เจอแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ อาจเป็นพรหมลิขิตก็ได้ หนึ่งถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็น strong emotional passion เลยนะ เป็นความรู้สึกเสน่หาอย่างรุนแรงมากๆ คุณ คิดถึงขั้นอยากได้คนคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตเลยนะคะ หรือเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกกันเลยทีเดียว ส่วนเก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่า เขาอาจเป็นคนธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ดูเขาจะเป็นคนที่มีความนับถือตัวเองสูง รักความสำราญ ใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็น แต่ออกจะดูแนวชีวิตติดหรูนะคะ เป็นคนที่ popular ท่ามกลางผู้คนมากมาย เป็นคนมีเสน่ห์นั่นเอง บางคนที่ใช้ชีวิตโสดหลั่นล้ามาแสนนานเนี่ย พอมาเจอคนคนนี้เข้าเนี่ย ชีวิตโสดสั่นคลอนทันทีเลยนะคะ แล้วเก้าเหรียญเนี่ยก็เป็นภาพของคนโสดที่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณมีความสามารถในการหาเงินได้เองนะ แต่พอมาเจอคนคนนี้ปุ๊บเนี่ย คุณกลับสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง มีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวขึ้นมาทันที กลายเป็นว่าคุณกลับขาดความมั่นใจในตนเองนะคะ หรือไม่อีกในหนึ่งเนี่ยคุณอาจ เอาชนะความเสียใจจากความผิดหวังในอดีตได้เพื่อเริ่มต้นกับชีวิตรักครั้งใหม่นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็นการ reunion ของ soulmate ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่สักทีนะ และเก้าไม้ก็บ่งบอกว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเจ็บมาเยอะ เพราะฉะนั้นกับรักครั้งใหม่ คุณจะสามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเจอปัญหาในความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะผ่านประสบการณ์มาแล้ว ก็จะรู้จักที่จะเรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นั้นไปรอดตลอดรอดฝั่งนะคะ อีกกรณีหนึ่งสำหรับคนโสดที่ผ่านการเลิกราจากคนรักเก่า หรือคนที่แต่งงานไปแล้วแต่กำลังมีปัญหาในชีวิตคู่อยู่ในตอนนี้นะ คุณจะสามารถให้อภัยเขาได้ในที่สุดนะคะ เพราะหนึ่งถ้วยเป็นภาพของการให้อภัยนะ คุณจะสามารถยอมรับความเสเพลของเขาได้ ความเป็นคนเจ้าสำราญของเขาได้ เพราะคุณจะเห็นแก่ครอบครัว สำหรับคนที่มีลูกแล้วก็จะเห็นแก่ลูกนะคะ คุณจะพยายามปกป้องรักษาสถาบันครอบครัวไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจมาแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle เสริมอีกสี่ใบเป็นการอ่านเพิ่มเติมนะคะ ใบแรก Boundaries ใบที่สอง Releasing ใบที่สาม Treasure Island ใบที่สี่ Milk and Honey นะคะ พี่จะขออ่านโดยรวมเลยแล้วกันนะคะ ไพ่ดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกนะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเลือกตัดสินใจ แล้วมันอดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกกลัวหรือฟุ้งซ่านเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบ้างแหละ ให้คุณดึงสติกลับมานะคะ ต้องปล่อยวางความรู้สึกอะไรอาวรณ์บ้าง เสียดายบ้าง และเตรียมปรับอารมณ์ให้มันพร้อมที่จะรับเรื่องดีๆเข้ามานะคะ Treasure Island เนี่ยก็คือเกาะสมบัตินะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดีว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณเนี่ย มันจะนำคุณไปสู่เส้นทางความร่ำรวยและความสำเร็จในที่สุดนะคะ ส่วนน้ำนมแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ย ในที่นี้อาจจะหมายถึงคุณจะมีชีวิตที่ดี คุณจะมีชีวิตที่อิ่มหนำสำราญสุขกายสบายใจนะคะ เตรียมดื่มด่ำกับความสุขที่กำลังจะเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ